เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกได้จบในรอบเพย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราก็ได้ 8 ทีมอีก 8 ทีมนะครับผมที่จะไปเจอกับ 1 ใน 8 ทีมที่เข้ารอบอัตโนมัติไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการจับสลากประกบคู่นะครับพร้อมกับดูสายต่างๆนะครับผมว่าใครจะเจอกับใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับผมทั้ง 2 ถ้วยกันทั้งในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรป้าลีกนะครับผมในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมไปเริ่มต้นกันที่สายบนนะครับหรือว่าสายฝั่งซ้ายนะครับไปที่คู่แรกนั้น PSV ไอโฮเฟนจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับเรอัลมาดริดนะครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็คลับบรูชเจอกับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งสายนี้บ่งบอกได้ว่าบอกเลยว่ารอบรองชนะเลิศน่าจะสนุกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดก็มีโอกาสนะครับจะเจอกับลิเวอร์พูลก็เป็นได้แต่ถ้าบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะปวดหัวที่สุดนะครับเนื่องจากว่าจบอันดับที่ 1 ของลีกเฟสแต่สุดท้ายก็มาเจองานหนักอย่างเปแอสเชนั่นเองนะครับส่วนอีกสายหนึ่งนะครับผมก็ประกอบไปด้วยเบนฟิก้าเจอกับบาร์เซโลนานะครับดอร์ทมุนด์เจอกับลีลจากฝรั่งเศสนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกจะเล่นกับเพื่อนร่วมชาติอย่างเลเวอร์คูเซนนะครับแล้วก็เฟเยนอร์ดเจอกับอินเตอร์มิลานต้องบอกว่าสายนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสายแรกนะครับผมเนื่องจากว่ามีการคละกันไปนะครับอาจจะมีคู่บิ๊กแมตช์อย่างบาเยิร์นนะครับที่เจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นบาเยิร์นเจอกับบาร์เซโลนาในรอบรองชนะเลิศก็เป็นได้นะครับส่วนในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับผมก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แฟนผีหลายๆคนนั้นก็เฝ้ารอนะครับผมว่าจะเจอกับใครในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับไปเริ่มกันที่สายแรกกันก่อนนะครับฝั่งซ้ายนะครับอาแซกอักมานะครับจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์อายักซ์นะครับผมเจอกับทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับโบโดกริมนะครับเจอกับโอลิมเปียกอสแล้วก็วิตอเรียพิลเซนพบกับลาซิโอนะครับคือต้องบอกว่ากลุ่มสายนี้ดูค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับลาซิโอทีมแกร่งจาก อิตาลีนะครับผมที่ฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีก็มีโอกาสที่จะเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศแต่ก็มาลุ้นว่ารอบรองนั้นจะเจอใครนะครับก็มี ยักษ์ใหญ่ก็มีทีมใหญ่อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ที่อาจจะเป็นไปได้ที่จะไปถึงรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนทางฝั่งสายทางขวานะครับผมประกอบไปด้วยเฟเนบาเช่เจอกับเรนเจอร์สนะครับโรม่าเจอกับแอตเลติกบิลเบา ทางด้าน สเตอัวบูคาเรสต์นะครับเจอกับลียงแล้วก็เรอัลโซซิดัดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าแมนยูเน้นเจองานยากเลยนะครับผมเพราะว่าการเจอกับเรอัลโซซิดัดก็ถือว่าเป็นทีมดังจากประเทศสเปนเพราะว่ามันมีทีมอื่นๆที่น่าจะมีลุ้นเจอกันมากกว่านั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้ในช่วงฤดูกาลในเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกขออภัยครับยูโรปาลีกนะครับและถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดสามารถเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ก็มีโอกาสที่เจอกับทั้งเฟเนบาเช่ของโจเซ่มูรินโญ่นะครับไม่ว่าแล้วก็โรม่ารวมไปถึงแอตเลติกบิลเบาทีมแกร่งจาก ลาลิกาสเปนอีกด้วยนั่นเองนะครับโดยที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเกมแรกนี่จะเตะกันในช่วงวันที่ 4 วันที่ 5 นะครับผมแล้วมีนาคมนะครับส่วนนัดที่ 2 ก็จะเตะกันในวันที่ 11 และก็ 12 มีนาคมครับส่วนในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกเกมแรกจะเตะกันในวันพฤหัสที่ 6 นะครับแล้วก็นัดที่ 2 จะเตะกันในวันพฤหัสที่ 13 ก็ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะถี่มากๆนะครับแล้วก็เราก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็มักจะเตะกันแบบเว้น 2 สัปดาห์แต่ด้วยฤดูกาลนี้ที่มีเขาเรียกว่ามีระบบ league phase เข้ามารวมไปถึงการเล่นเพลย์ออฟนะครับผมก็เลยทำให้มีโปรแกรมที่ค่อนข้างจะถี่ยิบนั่นเองนะครับผมและนี่คือบทสรุปนะครับของเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทั้ง 2 ถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33ที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ